สวัสดีครับ กะมาพบพ้อกันคือเก่าครับ ช่องน้องเหมียวพาเที่ยว มื้อนี้กะพามาติดตามความคืบหน้านะครับ สำหรับกิจกรรมการเลี้ยงไก่ของน้องเหมียวพาเที่ยวนะครับ คราวที่แล้วกะเริ่มต้นจาก 40 ตัวครับ โดนหมากัดตายไป 21 ตัว เหลือ 13 ตัวครับ นี่คือไก่รุ่นแรกรุ่นน้อยที่เอามาเลี้ยงเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นเล้าพื้นที่ข้างนอกที่ปรับปรุงขึ้นมาภายในสวนของผักหวานป่าครับ ให้ไก่ได้คุ้ยเขี่ยหาอาหารนะครับ ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่ง มื้อนี้ก็พามาเบิ่งความคืบหน้านะครับ สำหรับอันนี้คือเล้าไก่นะครับ ที่ปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับ มาเบิ่งพื้นที่ทั่วไปก็สิอ้อมด้วยตาข่าย อันนี้คือเล้าเพิ่นครับนะครับ เล้าไก่ ก็สิพาเข้าไปเบิ่งทางในครับ ว่าเป็นจั่งใดนะครับ ติดตามชม อันนี้ก็เป็นที่หลับที่นอนของเพิ่นนะครับเนาะ สำหรับไก่น้องเหมียวพาเที่ยวนะครับ ก็มีนี่ครับ นี่ก็มีอุปกรณ์การให้น้ำนะครับ ใส่อาหารสำหรับน้องไก่นะครับ เอาเบิ่งครับ ไก่ชุดแรกที่ได้จัดหามาเพิ่มเติมหลังจากที่หมาได้กัดนะครับ เพิ่นออกไข่แล้วครับ 9 ฟอง 10 ฟองแล้วครับ คิดว่าอีกบ่โดนก็คงสิฟัก มาเบิ่งฝั่งอีกด้านหนึ่งครับ สำหรับคอกไก่ของน้องเหมียวพาเที่ยวนะครับเนาะ อันนี้ก็พามาเบิ่งพื้นที่อีกด้านหนึ่ง เป็นพื้นที่ด้านนอกนะครับ ที่ปรับปรุงขึ้นมาทำเป็นเล้าทางข้างนอกนะครับ ก็อ้อมด้วยด่างเขียวนะครับ นี่คือบรรยากาศทั่วไปของตัวคอกไก่น้องเหมียวพาเที่ยวครับ สำหรับไก่ใหญ่นี่ก็หลังจากที่ชุดน้อยโดนหมากัด ก็เลยได้ไปหามาเพิ่มเติมครับ ประมาณอีกเจ็ดแปดแม่กับตัวผู้ใหญ่นะครับ เป็นเจ้าคอกดูแลฝูงนะครับ หลังจากที่ได้ไก่ใหญ่มาก็สามารถปกป้องนะครับ ดูแลไก่น้อยได้เป็นอย่างดีนะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศทั่วไปนะครับ หลังจากที่บ่มีตาข่ายอ้อมหมามากัด ก็ได้เฮ็ดตาข่ายอ้อมครับ อันนี้ครับก็เป็นบรรยากาศครับ คอยติดตามต่อไปว่าสิมีความเจริญก้าวหน้าส่ำใดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ มาเบิ่งไกลๆจักหน่อยหนึ่งครับ นี่คือก่อนที่จากกันไปนะครับ ก็เบิ่งบรรยากาศไก่ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับที่ติดตามครับ สวัสดีครับ